สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ เรื่องของทักษิณจะกลับประเทศไทยเนี่ยนะครับมีมุมมองที่น่าสนใจ ไทยโพสต์พาดหัวอย่างนี้ครับบอกว่าสมชายแสวงการชำแหละเกมทักษิณย้อนเกล็ดมารับโทษวันนี้ไม่ต้องรอหลัง สิบสี่ พฤษภาคม สมชายแสวงการนะครับสมาชิกวุฒิสภาหรือวุฒิสมาชิก ได้โพสต์ เฟซบุ๊ก ระบุข้อความบอกว่าอย่าให้ราคา กลยุทธ์ปั่นกระแสเลือกตั้ง ทักษิณกลับไทยได้ทุกวันต้องจำคุกก่อนหนึ่งในสาม เนื้อหาใจความบอกว่าอย่างนี้ครับ ข่าวที่บอกว่านายทักษิณให้สัมภาษณ์ว่าจะกลับมาประเทศไทยแล้วก็จะขอเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมโดยไม่ต้องออกกฎหมายนิรโทษกรรมสุดซอยแบบเดิมเนี่ย และก็จะยอมรับโทษจำคุกในเรือนจำที่ศาลฎีกามีคำพิพากษาจำคุกแล้วยังเหลือโทษที่ยังไม่หมดอายุความอีกสามคดีรวมแล้วสิบปี ผมขอฝากข้อมูล ผมขอฝากข้อกฎหมาย ให้อ่านกันในรายละเอียดด้วยนะครับ เพราะว่าหลักเกณฑ์ของการขอลดโทษของกรมราชทัณฑ์กระทรวงยุติธรรมเนี่ยนะครับ เคยใช้อำนาจเลื่อนชั้นนักโทษเส้นดีเฉพาะรายแบบสามวาระรวดมาแล้ว เพื่อช่วยบางคนบางกลุ่มให้เข้าเกณฑ์ขอรับพระราชทานอภัยโทษแบบเดิมๆเนี่ยณวันนี้ทำไม่ได้แล้วนะครับ ทำไม่ได้แล้วครับทุกคนจะต้องเข้าเกณฑ์ใหม่รับโทษให้สังคมเนี่ยปลอดภัยก่อนอย่างน้อยหนึ่งในสามนะครับของคำพิพากษาถึงที่สุดแปลว่าอะไร แปลว่านายทักษิณเนี่ยต้องใช้หลักเกณฑ์เดียวกันกับนักโทษเด็ดขาดทั่วไป ก็คือว่าต้องรับโทษจำคุกมาก่อนไม่น้อยกว่าหนึ่งในสามหรือแปดปีสุดแล้วแต่ว่าระยะเวลาใดจะเป็นคุณมากกว่ากัน จากโทษที่ศาลพิพากษาคดีถึงที่สุดแล้วเนี่ยยังไม่หมดอายุความเหลืออยู่สิบปีนะครับ ทักษิณจะต้องเป็นนักโทษเด็ดขาดจำคุกในเรือนจำสามปีกับอีกหกเดือนถึงจะเข้าเกณฑ์ขอเลื่อนชั้นเป็นนักโทษชั้นดีชั้นดีเยี่ยมชั้นเยี่ยมเพื่อขอรับพระราชทานอภัยโทษได้ต่อไป เพราะฉะนั้นเนี่ยการเคลื่อนไหวในครั้งนี้ จึงเป็นอีกหนึ่งวาทกรรมเพื่อสร้างตัดกระแสมวลชนที่สงสัย และก็มีคำถามเรื่องการที่จะมีการออกพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมสุดซอยอีกครั้งหนึ่งหรือไม่ หลังจากที่ได้รับชัยชนะจากการเลือกตั้งครั้งนี้ไปแล้วนะครับเขาก็เลยต้องปฏิเสธผ่านสื่อมวลชนแล้วครับว่าจะไม่ออกกฎหมายนิรโทษกรรมให้กับตัวเอง แต่ได้เตรียมแผนการเอาไว้หลายเรื่องสำหรับการไม่ต้องรับโทษในคดีที่ศาลฎีกาพิพากษาถึงที่สุดเอาไว้แล้วภายใต้หลักคิดเดิมนะครับว่าชีวิตนี้ จะไม่ยอมติดคุกแม้แต่วันเดียว โดยส่วนตัวเนี่ยผมทราบดีนะครับว่าเขาเตรียมที่จะทำอะไรเอาไว้บ้าง แต่ผมขอยังไม่เปิดเผยกันแล้วกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเกมมันจะเปลี่ยนอีกนานมากแล้วครับสิบหกปีแล้วที่ทักษิณเนี่ยหนีคดีไปถามว่าวันนี้นายทักษิณพร้อมไหมล่ะครับ ถ้าเกิดว่านายทักษิณเนี่ยพร้อมที่จะกลับมารับโทษในเรือนจำก่อนหนึ่งในสามจริงถ้าพร้อมจริงนะครับบินเลยครับบินเครื่องบินส่วนตัวเดินทางกลับประเทศไทยได้ทุกวันครับไม่ต้องไปรอแล้วครับหลังการเลือกตั้งสิบสี่พฤษภาคมนะไม่ต้องรอแล้วครับนานไปครับ